แม่นแน่
อืม
เรากัดอยู่คนเดียว
อื้อหือยาเต็มเลยสปูน
พันเถอะ
ปวดข้อมือเลยอะข้อมือพลิกเลย
จะเมียววะ
เต็มที่ซับเต็มข้อเลยเบ็ดไม่เปิด มันกัดยังไงของมันวะอมไงวะ เอาแล้วเรียบร้อย
อ้วนได้แก
เรียบร้อย
อ้วนเอาไปได้แก
เยอะไว้เยอะไว้ครับได้คลิปอีกแล้ว ลงไหมลากมังนี้ก็ได้
นอน นอนอยาก
โอ้น้ำกระเพื่อมเลย ถอดเสื้อเลย ถอดเสื้อเลย นาโจไปทอดทอดกางเกง นาโจไปทอดกางเกงให้อ้ำหน่อย ถอดกางเกงเลย นู่นเข้าไปในก่อหญ้านู่น
ไปลงไหม ไปนู่นเลย
โอ้โหเปียกนะน้ำลึกนะ
ไม่ใช่มันคือลูกมาฮะ
เปียกนะ
เออ
อ่ะถอดถอดทีละคนถอดทีละคน
โอ้ยเหี้ย ไหนไม่อ้วน
ข้างหน้าอยู่ในดอกอ้อข้างหน้า
ลงลงให้มันกระตุกกระตุก
นั่นแหละครับอยู่ข้างหน้าเลยกระจุก
ไม่สายว่ะ
เนี่ย อ้าวผมนึกว่าปลา
เจอรองเท้าใช่ไหม
เฮ้ยโจเปียกเลยนะ
เออ ไหนวะ
เนี่ยผ้าอยู่
ไม่สายไหมอ้วน
เนี่ยนะ
โอ้โหสามกิโลนะ เยอะ
อย่า
โคตรเล็กเลยอ้วน
เอาเลย
ดึงตึงไว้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 
ตึงตึง ตึงครับตึงครับ
ไอ้มูลซ้าย
ม้วนครับ
มึงก็ให้กูมึงให้กูโชว์รูปก่อนเลยภาพเนี้ย
โอ้ย
ผมลงไปเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โห
อุ้ยผมนึกว่าเล็ก
โอ้โหดีแล้วไม่กัดของผมอะ ห้าเลยมั้งเนี่ย
ผมลงไปเอา
นึกว่าเล็ก
ให้กูโชว์รูปเลยภาพเนี้ย
เอาเบ็ดได้ป่ะคือเบ็ดอ่ะ
เอามาสิ กูต้องไปหมูก่อน